สนับสนุนโดยบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน Be Nice Perfume Shower Gel หอมดู glow ใสสะกดทุกสายตา มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับมาม่าโจ๊กครับอร่อย และตะซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก มูชี่อาหารสุนัขและแมวมีพรีไบโอติกประโยชน์ดีๆ happy ได้อีกนาน บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน ไฟลายปรับผ้านุ่ม All Day Fresh นุ่มหอมสดชื่น 24 ชั่วโมง เหมาะกับคนทั้งบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่
สด
ใหม่
ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันศุกร์แล้วนะฮะ
วันศุกร์อีก
ครับผม
ที่ 10 พฤษภาคม
แล้ว
2567
วันหยุดไกลๆอีกหนึ่งวัน
ค่ะ โอ้ใช่จริงด้วย
อาทิตย์นี้ มันมี long weekend ป่ะไม่ long เนาะ
ก็จริงๆ
ก็วันนี้
ก็วัน
วัน
ราชการเนาะ
นี้หยุด
นี้ก็คือวันหยุดป่ะ
แต่ว่าหยุดแค่ราชการเอกชน
อ๋
ใช่
ไม่หยุดพืช
อ
ถูกต้องก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ไป3
มงคล
ต้องอีกอาทิตย์
วัน
นะฮะ
หลายคนบอกว่าพระโคกินเหล้าแล้วเราจะรออะไร <laughs> วันนี้วันศุกร์
มีกินเหล้ากินหญ้ากินน้ำ
ครับ
เพราะมัน
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
เขาบอกว่า
เศรษฐกิจ
คมนาคม
เราไปเคารพธงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ฮะ ช่วงหน้าครับ
หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นมีไว้ไว้ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมา ส่งความคุ้มค่าสารสำคัญในครอบครัวไทย
เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่ง
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี 3 ปีเต็ม Carrier Copper
ชีวิตกระแตไม่ได้ง่าย ยิ่งหลากหลายบทบาท ยิ่งมีหลายปัญหาที่ต้องทน หนักแค่ไหนก็ต้องเอาให้อยู่ ยิ่งทนได้มากก็อยู่ได้นาน Katy On Stage Perfect Skin Powder แป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Katy Amres
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี 3 ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน 5 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปี Carrier Copper
เอสโคล่า รสซ่าอย่างถึง
แค่ดื่มก็เปิดทุกสัมผัส หอมโคล่าจัดเต็ม
ซ่ามากสัมผัสได้เอสโคล่า
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดราคอดี้พลัส อิชิตัน ขวดปากกว้าง ปากยิ่งกว้าง ดื่มชายิ่งฟิน Little Cook Chef มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เคที่ออนสเตจแป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเคที่แอมเบรส A Secret Multi Collagen Plus วิตามิน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus โฉมใหม่ชนิดลูกกลิ้งเสียงเพียวตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
เอ๊ะ
อ่ะเราไปกันต่อ
โอ้โหหลังไม่มีไออุ่น
นะฮะ